เหลืองน่าทานมาก น้ำดอกไม้หรือเปล่าครับพี่ สวัสดีครับ พ่อค้าหน้าหวานพงลูกชิ้นปลาพง Channel นะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่องพงลูกชิ้นปลาพง Channel นะครับวันนี้พ่อค้าก็จะพาเลาะเหมือนเดิมครับไปที่ซอยเราเลยครับซอยขายดีซอยแรกของเราครับ ไปที่ร้านยายมาเจอไข่เหมือนเดิมครับ ไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์ไข่เยี่ยวม้า ไข่เค็มครับ ก็ร้านลุงนวล วันนี้ลุงนวลจะกลับเลยไหมครับป้าวันนี้จะกลับแล้วนะ วันนี้รู้สึกว่าตลาดเราค่อนข้างจะเงียบๆนะครับ เงียบเงียบ อันนี้เย็นแล้วนะครับเย็นแล้ว ไข่ยาย ยายบอก วันนี้ยายเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคอยู่นะวันนี้
วันนี้ยายบอกโอเคอยู่นะครับนี่คุณยาย
คนไลฟ์หายดีแล้ว
อ่าคนร้ายดีแล้ว <laughs> หยุดไปหลายวันนะครับ หายดีแล้ว
ไลฟ์ต่อ
ไหลต่อไหลต่อ
ไลฟ์ต่อวันนี้
ครับนี่ร้านยายขายดี ครับ นี่คุณยายน่ารัก ยายเมื่อยแล้วยายขายแบบว่าไม่หยุดเลยนะครับวันนี้ ขายไม่ได้หยุดมือเลยนะครับ พี่การดาเป็นไรครับหันหน้าเข้ากำแพง สวัสดีครับ <laughs> อ๋อกำลัง กำลังท่องสูตรคูณ มาทางนี้ป้าแจ๋วหายป้าแจ๋วหยุด ป้าแจ๋วหยุด มาเป็นป้าหนูเอาป้าหนูหายอีกแล้ว ยำปลาดุกฟูชุดละสี่สิบห้าครับ ชุดหนึ่งมีอะไรบ้างมาดูครับมีผัก ให้นะครับ แล้วก็มีปลาดุก ปลาดุกฟู พร้อมกับน้ำยำข้างในนะครับนี่น้ำยำอร่อยครับ อร่อยครับ มีข้าวต้มใบเตยนะครับห้าบาทสิบบาท กะเพราไม่มีนะครับกะเพรา กะเพรายังปลูกไม่ขึ้นนะครับช่วงนี้กะเพรารอไปก่อนครับ นี่ข้าวต้ม ใบเตยหอมมากครับ ร้อนๆอยู่เลย อืมนี่ครับกับ เครื่องเคียงกินกับข้าวต้มครับ มีปลาทู ทูตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับปลาทูเค็มอันนี้ปลาทูเค็มไม่ใช่มามาไกลนะครับอันนี้มาไกลมากปลาทูเนี่ย ไม่ได้มาจากแถวนี้มาไกลข้ามทวีปมาเลยครับ
เอารีบไปเลย
ใช่อันนี้เหลือแต่หม้อนะครับ อันนี้ป้าหนูเราครับ อันนี้เขาเรียกว่าดาราคนช่อง ช่องนี้แหละ ฝั่งนี้ก็เป็นดาราครับอันนี้ดารารุ่นใหญ่ครับ ดารารุ่นใหญ่ ไปครับไปต่อ ยายหมดแรงแล้ว <laughs> ยายหมดแรงแล้ว ร้านยายขายเป็นของชำนะครับมีทุกอย่างนะครับ เป็นเกรดพรีเมียมทุกอย่างดีหมดทุกอย่างยายจะเป็นคนคัดมานะครับ เพราะของไม่ดียายจะไม่เคยเอามาขายนะครับ นี่ครับมีหมดทุกอย่าง อันนี้เป็นไข่ต้มน้ำปลา อันนี้อร่อยมากครับเจ้านี้บอกเลยไก่อบโอ่งไก่ต้มน้ำปลานี่อร่อยครับน้ำจิ้มอร่อยมาก นี่เป็นตัว เห็นไหมครับ อร่อยครับอยู่ที่ซอยซอยซอยที่หนึ่งเนี่ยอร่อยจริงๆ แล้วก็มาข้างหลังเป็นร้านข้าวสารพี่ครับ ก็จะมีผลไม้ปอกด้วยนะครับ ปอกใหม่ๆมีทุกอย่างครับ ก็จะวนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับตรงซอยเรานี่แหละครับ เพราะว่า ซอยเรา เป็นซอยน่ารักน่ารักอันนี้เป็นขายของชำนะครับมีทุกอย่าง เครื่องไม้เครื่องดื่มวุ้นไม่วุ้นก็เลือกได้เลย อันนี้ไก่ใต้น้ำเรา ไก่ใต้น้ำ อยู่ใต้น้ำนะครับไม่ได้อยู่บนน้ำ นะครับ อร่อยครับวันนี้หมดแล้ววันนี้ขายดีใช่ไหมครับวันนี้ แม่ค้า <laughs> ซอยเดียวกับเราอยู่เลยอร่อยครับ อร่อยทุกอย่างครับก็เหลือเป็นถุงนะครับอันนี้ถุงเป็นถุงละห้าสิบนะครับ อร่อยอร่อยครับ ไข่ใต้น้ำครับ มาชมท่านประธานเราก็ไม่ได้เจอท่านประธานนานเลยนะครับ ประธานเรากินอะไรครับ อ๋อแล้วประธานอันนี้ประธานนะครับประธานบี ประธานบีประธานขนมจีบสาขาใหญ่ ซี อี โอ ใหญ่นะครับ หนึ่งลูก หนึ่งลูกหนึ่งคำอิ่มเลยนะครับห้าลูกนี่ก็คืออิ่มกินแทนข้าวได้เลย เนื้อหมูยัดๆเลยนะครับเนื้อหมูแน่นๆหมูไม่มีมันนะครับไม่มีมัน มันน้อย มันน้อยนะครับอันนี้เป็นไส้มีหลายไส้นะครับ ตอนนี้มีเหลือแค่ไส้ปูอัด ก่อนจะมีไส้ไข่เค็มใส่ไข่เค็มหมดนะครับพ่อค้าก็กินข้าวแล้ว ร้านป้าแหม่ม ป้าแหม่มเหมือนเดิม ป้าแหม่ม ร้านป้าแหม่มนะครับ หมู <laughs> อะไรนะหมูนมหมูย่างนมสดนะครับแล้วก็ทอดมันวันนี้มีไข่ไข่เค็มด้วยนะอุ๊ไข่เค็ม <laughs> อ๋อ นึกว่าอันนี้เป็นไข่นะครับไม่ใช่นะครับ เป็นเป็นแม่แม่ไข่ครับ ดูเนื้อไข่ น่ารักมาก ป้าแหม่มเรา อยู่ซอยเดียวกับเรานี่แหละมาถ่ายซอยซอยซอยกับเรานี่แหละเราจะไปถ่ายซอยอื่นนะครับ <laughs> ก็ไปทุกซอยนะครับ โอ้มะม่วงวันนี้เหลืองน่าทานมาก น้ำดอกไม้หรือเปล่าครับพี่ น้ำดอกไม้ใช่ไหมครับสามโลร้อยนะครับร้านพี่ยันเราครับ วันนี้ไม่มีทุเรียนแล้วนะครับห้าทุเรียนหมดก็จะมีน้ำดอกไม้มังคุดนะครับ มังคุด มังคุด เงาะครับแล้วก็ส้มครับ ส้ม ก็มาเลือกได้เลยนะครับซอยที่หนึ่ง ข้างเซเว่นครับโอ้มาอีกแล้ว อันนี้ก็มาทุกทุกคลิปครับ มาทุกคลิปครับ แกงใต้นะครับ แกงใต้อันนี้ใต้จริงๆนะครับ ใต้จริงๆ วันนั้นพี่เขาก็มาซื้อนะครับ อร่อยพี่เขามาซื้อไปสองรอบแล้ว ใช่ใช่ใช่ครับเขาบอกเขามาซื้อไปสองรอบแล้ว อืมครับ อันนี้ต้นตำรับนะครับของ ใต้โดยแท้ดู แม่ค้าก็รู้แล้ว ไม่ต้องบอกไม่ต้องบรรยายมากนะครับ
เห็ดเคง
เห็ดอะไรนะครับ
เห็ดเคง
เห็ดแคงนะครับ เอาไป
แกงกะทิ
แกงกะทิอ๋อเห็ดแคงแกงกะทินะครับ นี่ครับ อันนี้
หน่อเลี้ยง
หน่อเลี้ยง
เอาไปผัดเผ็ดแกงก็ได้ค่ะ
อ๋อผัดเผ็ดแกงก็ได้นะครับโอ้แม่ค้าแนะนำให้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้
แม่ค้าอยากขายค่ะ
อ๋อแม่ค้าอยากขายมาได้มาอุดหนุนได้นะครับ ถ้าไม่รู้ก็เดินมาข้างๆนี่ครับเดินตรงมา
เราทำเองนะคะ
สตอดองทำเอง
ยายทำค่ะ
ยายทำนะครับสตอดอง อันนี้เอาไปไป อ่าไปทำอะไรครับอันนี้เอาไปกิน กินกับข้าวกินกับน้ำพริกอย่างนี้แหละครับโอเคครับเนี่ยแม่ค้ามาอุดหนุนได้นะครับ ตามคลิปเลยครับมาได้เลย อันนี้เฟรนช์ฟรายหยุดนะครับ เพราะร้านพี่ ร้านพี่นกเอี้ยงก็หมดแล้วนะครับหมดแล้ว หมดทุกอย่างแล้วสวัสดีครับ <laughs> หมดแล้วนะครับมาทุกคลิปเลย นี่ครับปรึกษาซาบะครับ แล้วก็วันนี้มาจบด้วยที่ร้าน ป้ามนนะครับร้านป้ามนเราจบด้วยร้านป้ามนเราทุกคลิปนะครับ เริ่มก็ที่นี่บางทีก็จบที่นี่นะครับ หัวหน้าแถวแล้วครับหัวหน้าหมู่บ้าน เหลือแค่นี้นะครับป้าเขาขายตั้งแต่รอบเช้า หกโมง หกโมงเช้ารอบบ่าย บ่ายสามโมงมาได้เลยนะครับใครจะสั่งไปทำเป็นออเดอร์สั่งป้าเขาได้นะครับผมมีเบอร์โทรใต้คลิปให้นะครับ สั่งได้เลยนะครับ นี่ ไปเลี้ยงเด็กเลี้ยงงานเลี้ยงงานอะไรๆป้าเขาจะทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยนะครับสวัสดีครับ